สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเส้นทีมงานกวงเส้งออกง่ายได้ชัวร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเส้นมีรถเก๋ง 5 ประตู ออปชั่นจัดเต็มไมล์น้อยราคาถูกมาฝากผีๆกับคันนี้เลย SUZUKI SWIFT เครื่อง 1.2 เบนซิน ปี 2013 การันตีสภาพรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ 100% พีสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 063 506 4777 หรือ add ไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืม at ด้านหน้าด้วยนะคะ ภายในได้เป็นสีดำเบาะผ้านุ่มหนังบาย กุญแจ keyless ปุ่ม push start พวงมาลัยเดิมโรงงาน พร้อมถุงนิรภัย เครื่องเล่นเดิมโรงงาน เกียร์ออโต้ซีลซอกไม่ซาซี่ ไม่ผลซี่ ด้านบนเม็ดอาร์ตปั๊มเดิมจากโรงงาน รับประกันตัวรถไม่เคยชน ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ระบุในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนสำหรับเครื่องยนต์ SUZUKI SWIFT คันนี้ ได้เป็นเครื่อง 1.2 เบนซิน เครื่องสภาพดีไม่มีรอยคราบ ไม่มีรอยเยิ้มหัวน็อตไม่มีการแกะ ไม่มีการไข ไม่มีการผลศอกหรือร่องรอยการชน การเกิดอุบัติเหตุแน่นอน 100%เลขไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้น สำหรับคันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูแล้วเรียบร้อยเบาะหลังสามารถพับได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ ซีลซอกไม่ซาซี่ ไม่ผลซี่ หัวน็อตไม่แกะไม่ไข เป็นซี่บางเดิมโรงงาน ซี่สวยรอบคันสำหรับวันนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่199,000น้องเซนให้โปรโมชั่นไปเลยในคลิปนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในราคาอยู่ที่178,000นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อเราได้ที่ 063 506 4777 หรือ add ไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืม at ด้านหน้าด้วยนะคะยังไง EP นี้น้องเซนขอตัวลาไปก่อน ฝากผีๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเซนและทีมงานกวงเส้งของเราด้วย ขอบคุณค่ะ